สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพี่กลัามาแล้วนะครับวันนี้เราพาทุกท่านนะครับ มาทำบุญตักบาตรเทโวกันนะครับ
ขอกราบนิมนต์พระนะครับทั้งสี่วัดนะครับมาที่กองอำนวยการนะครับขอกราบนิมนต์พระนะครับทั้งสี่วัดนะครับมาที่กองอำนวยการด้วยครับ
ในวันออกพรรษานะครับ ตักบาตรเทโวโรหณะณ วัดน้ำเชี่ยวนะครับ ผม วันนี้เราอยู่ที่วัดน้ำเชี่ยวนะครับ ผมเองก็จะพาทุกท่านนะครับชมบรรยากาศตักบาตรเทโวโรหณะ
ขอกราบนิมนต์ครับ
แต่มีฝนโปรยปลายเล็กน้อยนะครับ ในวันนี้
ครับตอนนี้นะครับทางวัดของเรานะครับก็มีการ
นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดน้ำเชี่ยวนะครับนี่คือโบสถ์วัดน้ำเชี่ยวนะครับ ที่ตอนนี้ที่ผมเปิดรายการนะครับ
บริการถวายสังฆทานนะครับมีการถวายผ้าไตรจีวร
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปดูนะครับว่าบรรยากาศด้านในของวัดน้ำเชี่ยวตอนนี้เป็นยังไงนะครับ
นะครับหรือว่าอยากจะ ไหว้พระประจำวัน
คือตอนนี้คือคนเริ่มมากันหนาแน่นแล้วนะครับในพื้นที่วัดน้ำเชี่ยว
ครับขณะนี้นะครับขบวนนางฟ้านางสวรรค์นะครับกำลังเดินทางมาจากสวงสวรรค์นะครับกำลังจะเข้าสู่วัดน้ำเชี่ยวของเรานะครับก็ลองดูนะครับขบวนนางฟ้า
นางฟ้านางสวรรค์จะลงแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่าครับไปเลย ไปครับ
บิณฑบาตนะครับ ท่านพระครูโสภณกาศรัตนาว่ามาที่กองอำนวยการแห่งนี้ได้แล้วนะครับ เพื่อมาเตรียมนะครับ ตอนนี้ประธานในพิธีก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ดังนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อที่ ประธานจะถึง
Muhot
แล้ว
uto heman
พุทธศาสนิกชนหลายท่านก็เดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับ
muhot nihupa man
แต่เช้ามาถึง
nihuchan hason humo
ท่านก็ มีโอกาส
amuhot
พี่น้องพุทธศาสนิกชนมา
ono tawa
มาก
amuhot ono
เพราะ
hulo muhot sono humo hot kamalon humo siang hang son ta ko son.
ไม่ว่าจะเป็นเงินทองข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือจะ
น้ำเชี่ยวนะคะ โรงเรียนชุมชนแหลมงอบ โรงเรียนแหลมงอบพิทยาคม นะคะ
นะครับ ครับบัดนี้นะครับ
ตอนนี้ขบวนนางฟ้านางสวรรค์ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอขบวน
6196สงขลาช่วยขยับรถด้วยนะครับ
ตอนนี้รออยู่นะครับ
ขณะนี้ได้เวลานะครับที่ขบวนนางฟ้านางสวรรค์
มาแล้วนะครับ
นะครับ ที่มาเตรียมความพร้อมแล้วนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับและยังไม่มีที่นั่งท่านเดินผ่านกองอำนวยการเลี้ยวซ้ายนะครับท่านเดินผ่านกองอำนวยการเลี้ยวซ้ายสำหรับท่านที่มีที่นั่งประจำที่อยู่แล้วอีกไม่กี่อึดใจครับ
ตอนนี้นะครับทั้งชาวมอญและชาวไทยของอำเภอแหลมงอบและในจังหวัดตราดเองนะครับ ก็กำลังจะรอขบวนนางฟ้านางสวรรค์และพระสงฆ์นะครับ อยู่ในขบวนการของ งานตักบาตรในครั้งนี้ของวัดน้ำเชี่ยวนะครับ
ครับขณะนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ตระเตรียมไว้เป็นนิมิตอันดีนะครับที่มาถึงลานบุญแห่งนี้บัดนี้นะครับได้เวลา
พร้อมแล้วนะครับ
อันเป็น มหามงคลนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอแหลมงอบนะครับนายฉันแป้นเพชรนะครับ
มาแล้วนะครับ
ได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ แล้วก็ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับได้นั่งประจำที่นะครับ
บรรยากาศตักบาตรปีนี้นะครับประจำปีพ.ศ. 2563 นะครับ ของวัดน้ำเชี่ยวนะครับ ตอนนี้ผมเองก็มาลงพื้นที่เองเลยนะครับ
ได้นั่งประจำ ที่นะครับเพื่อที่ท่านประธานจะได้จุด
เดี๋ยวรอท่านประธานสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญทุกท่านโปรดพนมมือครับ
เดี๋ยวไปชมช่วงเดินขบวนเลยดีกว่านะครับ
อธิษฐานจิต
เดินผ่านซุ้มประตูของวัดน้ำเชี่ยวนะครับ ขอให้เข้ามาได้เลยนะครับพระอาจารย์จะได้ชยันโตครับ
ครับ เหล่าขบวนนางฟ้านางสวรรค์นะครับ
โมเล สัก ยา
เข้ามาเลยครับ
นังนันทิวัตโนเอ
โอเคครับตอนนี้
ปริสุท กินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะกินังปะทะกินังมโนกรรม ปณิติเตปะทะกินาปะทะกินานิกัตวานลพันตเทปะทะกิเนชยันโตโพ ยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังต วิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปารา
จิตปัน
เกสีเสปตวิโปคะเรอภิเส เกสะปะโพธานังอาคัมปะโต ปะโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโห โต จะสุเยตังระ มาจาริสุปทากินังกาย มาวาจากรรมังปทากินา ปทา
นี่เป็นนางฟ้า
กินังมโนกรรมังปณิ
เที่ยว
ติ เตปทากินาปทากินานิกัตวานลพั ตาเทปทากิเนชยันโต โพธิยา มูเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตว วิชโย โห หิจยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโป คะเร อภิเส เกสัพพพุทธานังอา คาป โต ปโม ตติสุนาค ตังสุมังค
ฟ้าวัดน้ำเชี่ยวนะครับ
ลังสุป
วันนี้คือนางฟ้าจากโรงเรียนบ้านแหลมงอบ
ตังสุโห
นะครับผมที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
ติตังสุข
คือนี่คืองานตักบาตรเทโวของวัดน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดของเรานะครับผม
โน สุโม โต จะสุเย ขังพระมจาริสุปัฏ
เต็มไปด้วยความคลึกครื้นนะครับผม
ฐากินังกาย
เดี๋ยวขอช่วยตัว
กรรม ปทากินานิกตวานาลพันตาเท ปา ทากิเน ทะโกธนวัฏโก สิริวัฏโก ยสวัฏโก ปลวัฏโก วัตุจเตชะสาจย เต ทิทานังลาภาโส ติภาคยังสุภพุทธานุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
ตอนนี้บรรดานางฟ้านางสวรรค์นะครับกำลังเดินทางเข้าไปด้านในแล้วนะครับ
ว ตา สัพพธัมมานุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพ
บรโลกเราแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะพยายามดับหน้านะครับ
ลำดับต่อไปนะครับก็จะขอเรียนเชิญ
เพื่อจะให้ดูบรรยากาศชัดๆของในวัดนะครับผม
นะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ฟ้ามาลัยมาแล้วนะครับขออนุโมทนานะครับท่านหันไปทาง
เพื่อ ยังหาทางเข้าไม่ได้
ทิศตะวันออกนะครับ ท่านพี่น้องก็ได้ประเคนพระมาลัยนะครับที่มีหน้าที่นะครับเรื่องพระมาลัยก็ขอเชิญพี่น้องได้ทำบุญนะครับ เราจะไม่ในประเทศไทยนะครับในเรื่อง
ตอนนี้นะครับ
ศาสนาเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับ นี่นะครับวันนี้ท่านได้เสด็จลง เพื่อที่จะให้เราชาวพุทธศาสนิกนั้นทุกท่านก็อดใจรออีกเพียงครู่เดียวนะครับไม่นานนะครับ
นะครับว่าตอนนี้บรรยากาศคึกคืนมากเลยนะครับ ของการตักบาตรเทโว
จะ มีพิธีการอีกเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในช่วงของการสร้างกุศลอย่างของป่านะครับการสร้างกุศล
นะครับ
ถ่ายรูปเดียว
วิดีโอ
แล้วไปละเขาละกำเปล่า
ฮะ
ไปเขาละกำเปล่า
ไป
คนมอญเยอะนะปีเนี้ย ใช่เหรอ ได้อยู่
บอกว่าสาวๆสวยๆอย่างนั้นเลย
ใช่เหรอเมื่อวานผมไม่ได้ไปอ่ะไปโรงเรียนอ่ะ
นะ
อันนี้ใช่ป่ะชุดใหม่อ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยชุดใหม่
ไอเอาเรื่องนะเฮ้ย ได้นะ
ก็
บอกเลยว่านางฟ้าสวยทุกคนอ่ะของแหลมงอบรอบเนี้ย
ก็บอกแล้วเด็กเรามันจะได้เนี่ยเด็กผมเนี่ย
อันนี้เป็นเด็กแหลมงอบเนาะ
เด็กโรงเรียนเรา ใช่
นี่ของโรงเรียนแหลมงอบ
เนี่ยแล้วก็ แล้วพี่กลับกี่โมงอ่ะ
เย็น
กูไปเขาละกำนะ ไปป่ะ
น้ำตก
เออไปป่ะ
นะครับด้านในตรงกลางนะครับตอนนี้ยกมือกันเยอะเลยนะครับ
อยากได้ภาพนางฟ้าตรงกลางอ่ะ แทรกไม่ได้
เจ้าหน้าที่ช่วยพี่เดินด้วยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ก็พูดเหรียญเปลี่ยนลูกตานะครับบริเวณกลางเงินมันก็เป็นเหรียญเป็นแบงค์ได้หมดนะครับ
ต่อให้
ครับช่วงนี้มาฟังรายงานผู้ที่ร่วมบริจาคในการทำบุญในวันนี้จากคุณครูครับ
เฮ้ยวันนี้เพื่อนกูชุดหล่อเว้ย มีคนเดินตามหลัง คนมอนเนี่ย
บริจาค
ไม่อันนี้มากับพี่ที่เขาหาให้ก็ของแหลมงอบ
และครอบครัวบริจาค 300
มอนก็มา
มอน
บาท นางมาลีนางสาววิภา คุณฤาษีและครอบครัวบริจาค 1,000 บาท
ตอนนี้ครับนางฟ้านางสวรรค์นะครับยังไม่เห็นนางฟ้านางสวรรค์ของคนมอญเลย
คุณธีรวัฒน์
นางฟ้านางสวรรค์คนมอญอยู่ไหนวะ
คุณจันทิพย์ จันแสงและครอบครัวบริจาค 200 บาท
นู่นมานู่นแล้ว
คุณนาทีจันทอง
ถ่ายรูป
คุณ
อยู่ตรงนี้ได้เลยครับ
ครอบครัวบริจาค 5,000 บาท
เห็นแต่หัว
นายนิรันดร์สายสวัสดิ์แหลมงอบบริจาค 1,000 บาท นางมาลี
นี่มาแล้วมาแล้วอีโอมมาแล้ว
และครอบครัวบริจาค 200 บาท
นี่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 
คุณชาลี
หลานสาวมาแล้วสีชุดสบายเสียสีชมพูโน่นโน่นโน่นข้างหลังนั่น
สำหรับทำบุญท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ
ไม่ใช่นี่
ที่ได้ร่วมบริจาค
ตอนนี้ครับ
ยังไม่เดินมา
โอ้
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
ทำได้ โอม
และในขณะนี้นะคะขบวนแหล่งงอกนะคะ
ยิ้มหน่อยลูก
น่ารักจ้ะ
เดินขบวนนะคะไป ทุกนะคะทุกท่านทุกที่นะคะ
ด้วยความผู้บริจาคทุนทรัพย์นะครับในการร่วมงานตักบาตรเทโวหล่อนาคในวันนี้
มอน
นะครับนี่แหละครับอีกหนึ่งก้อนกระเบื้องหนึ่งแผ่น
สายบัวอาจารย์
ไม่สามารถสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้นะครับต้องเพิ่มเติมผลคูณในสิ่งที่พี่เราเป็น
เหนื่อยคนมาแล้วรอดูอยู่เนี่ย
นางฟ้า
ใน
เทวดาทางนี้ครับ
ให้
เทวดาทางนี้ครับ
เป็นโบสถ์
เทวดาหลงขบวนแล้ว
นะครับ ได้โกนผมซึ่ง
ไปครับ
เอาเงินกระเบื้อง200 แผ่นมาบูชา
ลากแถบลากแถบ
คนที่มีทุนน้อยมีทรัพย์น้อย
เขาทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
มีวิธี
เฮ้ย
บาทได้เลย
อาจารย์
เราก็ควรจะเหมือนกันเพียงที่หัวหินเพียงที่หนองปู
มาอยู่ฝั่งเดียวสักที
ก็ ในหลวงของอุโบสถให้มีความ
มาได้ด้วย เจ๊เว้ย
สวยงามให้พื้นที่ ให้พระคุณเจ้าท่านใช้ปฏิบัติธรรมนะครับนี่เป็น
แค่มาตรงเนี้ยเนาะ
คนจะทำเพียงคนเดียวนั้น
หมดแล้วเหลือแค่นี้เพื่อน
เงี้ยเราเลยเจอก้าวเขาจุดน่ะ
นะครับเวลานี้ได้เวลาอัน
มียิ้มเลยเนาะเออมี
นางฟ้ากูเลยอารมณ์เสียไงไม่รู้วันนี้
สมควรแล้วนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญ
เออ
นางฟ้าจะมาตอนนี้คือไล่ตามนางฟ้าก่อน
พระอา ขอเรียนเชิญครับ ต่อไปขอเชิญผู้
แบกกล้องไล่นางฟ้าก่อน ไปหานางฟ้าก่อน
มาไหน
ไปนู่นไงก็ไม่กูไม่
อ๋อ
ลำดับต่อไปขอเชิญตั้งนะโมเพื่อพิธีถวายภัตตาหารครับ
ทำไมนางฟ้า ตกขบวน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นางฟ้าตกขบวนแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังมันเต ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรัตตังหิตายะ
บอกว่าคนเยอะมากเลยนะครับวันนี้
สุขายะ
คือ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ท่านผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายนี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายไว้ข้าพระเจ้าทั้งหลายถวายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขและความเจริญแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายซึ่งมีบิดาและมารดาปู่ย่าตายายลุงพี่ป้าน้าอา
วัดน้ำเชี่ยวเองนี่ก็
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ที่ท่านได้กระทำการละกิริยาไปแล้วไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าโน้นอิทังทานังเดชะกุศลผลทานที่ข้าพระเจ้าได้บริจาคในเวลาเช้าวันนี้ขอกุศลอันนี้จงเป็นอุปนิสัยขอให้เป็นปัจจัยกระทำให้แจ้งให้ข้าพระเจ้าและญาติของข้าพระเจ้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตการเบื้อง
ตุสัพพะโรโค
ตอนนี้นะครับนางฟ้านะครับผม
วินาศ
กำลังแยกไปสองทางเลยนะครับ
ตุมา เต ภวัตวันตรายโย สุขีติ กายุโกภวะสัพพิติโย วิวั
ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเดินเข้าไป
เว สุขังสุ
ด้านในนะครับผม
อธิคาจติอายุ
ว่ามีอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวไปกันเลย
ภะ วะ พลังวันนาโสปปาจติ ติรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเต ชะสาธุ ขโรคพยาเว ราโส กาสตุสุปัต
อามิ วันนี้เราได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์พระครูโสพลตวัฒน์ซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะตำบลแหลมงอบเจ้าวาดวัดน้ำเชี่ยวและความเมตตาของท่านอาจารย์พระครูนิโคตสุวรรณวิวัฒน์เจ้าคณะตำบลหนองสโหนเจ้าวาดวัดไทรทองและอีกรูปหนึ่งคือ
เล่นกล้องตลอดนะเราเนี่ย
พระครูสมุพานิชกิติพัทโท เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองตราดเจ้าวาดวัดหนองสโหนนะครับที่ได้เมตตามาในวัดน้ำเชี่ยวในวันนี้ เดี๋ยวพระคุณเจ้ารอฟังจากกองปฏิโคมในวันเทโว
รอพระคุณเจ้าลงอีกรอบนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่า
โลหนะในวันนี้ นะครับ ท้องที่สถานที่จัดงานวัดน้ำเชี่ยวเต็มไปด้วยผู้คนนะครับสิ่งของทั้งหลายที่ทางวัดมี
เป็นยังไงนะครับผมตัววัดพระนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นางฟ้านางสวรรค์ ได้ขึ้นสู่สวรรค์แล้วนะครับผม
จะหมดนะครับไม่พอกับจำนวนของท่านที่ใจบุญนะครับก็เงินในกระเป๋านะครับก็สามารถที่จะทำบุญได้นะครับอุทิศให้กับบรรพบุรุษผู้วายชนนำไปซื้อหานะครับในภพที่ท่านอยู่นะครับนี่แหละคือการสร้างบุญสร้างกุศล
จะปิดทองพระประจำวันนะคะซึ่ง
ตอนนี้พระคุณเจ้าลงแล้วนะครับผม
ทางวัดของเรานะคะก็จะมี ศาลาได้
มีพระประจำวันอยู่ด้านในนะคะ ด้านในด้านหลังของกุฏิของท่านอาจารย์นะคะ ด้านหลังนะคะเรียนเชิญนะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ หรือว่าถ้าต้องการที่จะ แลกเปลี่ยนดอกไม้นะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ
ครับผมสำหรับท่านที่รอคอยนะครับพระคุณเจ้านะครับก็ต้องขออภัยนะครับตอนนี้ก็ท่านก็พยายามเดินนะครับเดินให้เร็วแต่ว่าก็ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะครับก็ไปได้เร็วเท่าที่ควรค่อยๆเคลื่อนไปนะครับท่านก็คอยกันสักครู่หนึ่ง
คนเยอะจริงๆนะครับผมไม่ต่ำกว่า 20,000 คนนะครับวันนี้ อยู่ที่ วัดน้ำเชี่ยวจังหวัดตราดอำเภอแหลมงอบนะครับ
วันนี้เป็นวันดีเป็นวันบุญแล้วนะครับเราร่วมกันทำบุญ
ผมพยายามเก็บบรรยากาศให้ทั่วถึงแล้วนะครับ
จะช้าจะเร็วเราก็ได้บุญได้กุศลเท่ากัน สำหรับคณะกรรมการนะครับฝ่ายต่างๆนะครับ ที่เราเรียกว่าเด็กวัดเด็กวัดนะครับเอาซาเล้งตามเข้ามาขนของได้เลยนะครับอาจจะสะดวกรวดเร็วสักนิดหนึ่งนะครับเพราะแรงบุญแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนั้นมากเหลือเกินนะครับมากล้นทีเดียวนะดังนั้นถ้าต้องช่วยกันขนนิดหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่กำลังรอคอยนะครับก็อดใจแล้วก็คณะกรรมการนะครับ ทางวัดของเราอย่าลืมล่ะอย่าลืมตามครอบครัวกลับบ้านนะครับพอตักบาตรเสร็จเอาครอบครัวกลับบ้านกลับด้วยไม่ใช่นะครับเรายังมีงานหลังจากตักบาตรกันเสร็จเนี่ยแหละครับการเก็บจัดสถานที่นะครับเราจัดกันมาหลายวันกว่าจะเสร็จแต่วันนี้เราเก็บวันเดียวเสร็จนะครับนี่คือสัญญาใจต่อกัน
ในขณะนี้นะคะขบวนนางฟ้านะคะก็ยังเดินไปยัง พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะและ พระคุณเจ้านะคะ
สำหรับจุดที่นะครับพระคุณเจ้ายังไปไม่ถึงหรือนางฟ้านางสวรรค์ยังไปไม่ถึงก็รอคอยกันสักนิดหนึ่งนะครับ นะอย่าเพิ่งถอดใจนะครับเราตั้งอกตั้งใจมาจากบ้านแล้วนะครับเป็นสะพานเชื่อม สายบุญสายศรัทธาของทุกๆท่านนะครับนะซึ่งเรา ก็เป็นแรงปรารถนานะครับของพระคุณเจ้าพระคุณโสพลสุตวัฒน์นะครับที่จัดงานครั้งนี้แล้วก็ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่หลั่งไหลกันเข้ามานะครับท่านที่ตักบาตรเสร็จแล้วนะครับจะเดินทางกลับนะครับท่านพระครูก็ได้อวยพรให้ท่านได้เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับปราศจากอุบัติเหตุอุบัติภัยค่อยๆนะครับค่อยๆขยับค่อยๆออกไปครับ
เยอะมาก
แรงศรัทธาแห่งการบริจาคนะครับยังมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับท่านที่
เดี๋ยวเราไปดักหน้ากันดีกว่าครับ
จะบริจาคทรัพย์นะครับ
ตรงกลางพระยังเดินไม่ถึงนะครับตรงกลางไปเย็น
ช่วยเลื่อนรถด้วยนะคะ
ครับสำหรับท่านที่จะขับรถขับราก็ต้อง ค่อยๆนะครับดูซ้ายดูขวาให้ดีนะครับอย่าให้มีอุบัติเหตุนะครับปีนี้ผมได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญที่วัดน้ำเชี่ยว
ทราบว่าเป็น
ถวายพระได้เลยนะครับมีอะไรเป็นเศษเหรียญใส่บาตรใส่บาตร
ต่างๆนะคะเพราะว่า ปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของนางฟ้าเทวดา
ของที่ท่านไม่ต้องการนะครับ ท่านไม่ต้องการก็กลับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษเหรียญหรือข้าวสารอาหารแห้ง
มืดดำนะคะรูปร่างอัปลักษณ์นะคะอันนี้เป็นเปรตนะคะแสดงว่า นะคะ
ครับเหตุที่ทางวัดได้จัดอย่างนี้นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบให้พุทธศาสนิกชนได้เห็นว่าท่านที่ทำกรรมดีสร้างกุศลผลบุญไว้เมื่อเราถึงแก่
เอานางฟ้าชนกัน
ชีวิตนะครับคือเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วดวงวิญญาณของเราก็ไปเกิดบนเทพบนสวรรค์เป็นเทพบุตรเทพธิดาถ้าเราทำกรรมไว้น้อยนะครับทำกรรมไม่ดีไว้ทำกรรมชั่วไว้เราก็จะไปตกนรกนะครับในนะครับเป็นการอุปมาอุปไมยให้ทุกท่าน ได้นำไปสอนบุตรหลานนะครับได้นำไปเป็นอุทาหรณ์สอนใจในการมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณพี่สมชายสนธิสนิทนะคะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบางปิดล่างนะคะอุตส่าห์มาทำบุญพร้อมกับครอบครัวนะคะคุณพี่ แป๋วพัทรีนะคะที่เห็นกันตรงนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะคะที่อุตส่าห์นะคะเดินทางมาร่วมในงานทำบุญวัด น้ำเชี่ยวของเราแห่งนี้นะคะ ตอนนี้นะคะพระก็ยังเดินนะคะยังเดินไปรอบๆท่านทุกท่านเลยนะคะไม่ต้องด่วนนะคะอากาศสบายๆนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปกับเพื่อนอีกกลุ่มนึงแต่ไปน้ำตก
กับสถานที่เนี่ยตอนนี้ถ้าพูดไปแล้วนะครับบริเวณที่ตักบาตร 100% เนี่ยพระคุณเจ้าเพิ่งเดินได้ประมาณ
ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องถามไมค์รอบ
30% นะครับฉะนั้นท่านที่ยังรอคอยอยู่ใจเย็นๆเนาะฝนไม่ตกแล้วเมื่อครู่นี้มีลมหนาวมาแผ่วเบาเนาะฝนไม่ตกนะครับใจเย็นๆวันนี้เป็นวันที่ฟ้าเปิดนะครับถึงแม้ว่า แดดจะไม่มีฝนก็ไม่ตก ฝนไม่ตกแดดก็ไม่มีร่มเย็นจริงๆนะครับ
ร่มเย็นค่ะร่มเย็นมากนะคะสบายอกสบายใจนะคะเมื่อเข้ามาสู่
ตาอิ่มเอบอิ่มเอบ
นะคะตรงด้านซ้ายของประลัมพิธีตรงนี้นะคะ
ค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะ ทะเบียนรถผจ71ขอนแก่นนะคะ ช่วยขยับรถด้วยนะคะผจ71ขอนแก่น ช่วยขยับรถด้วยนะคะ นางอุไรคำผุย
ขอบคุณเทพบุตรน้องโชคนะคะ แล้วก็ทีมงานของ ชาวมอญ
โอเคครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็วันนี้ปีนี้ก็จบแล้วนะครับ
ครับผมตอนนี้พระคุณเจ้านะครับยังเดินบิณฑบาตอยู่นะครับ
ของการตักบาตรเทโวแห่ง จังหวัดตราดของเรานะครับ ณ วัดน้ำเชี่ยว
ทางบุญทั้งสองสายนะครับคือสาย
อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ ขอทุกท่าน
ด้านหน้ากองอำนวยการนะครับบริเวณ
พบแต่ความโชคดีครับผมขอทุกท่าน
ลานบุญสวนไม้แห่งนี้นะครับแล้วก็ด้านในด้านข้างนะครับ
อย่า วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ
บริเวณ
วันนี้พี่กล้ามาแล้ว Channel ลาไปก่อน
ด้านข้างของกุฏิ
สวัสดีครับ
ท่าน